ตอนที่สามร้อยเก้าสิบเก้าโจโจเลื่อนลำดับ บนเกาะนี้มีต้นไม้ขึ้นทึบไปหมดและยังมีตรอกซอกซอยที่คดเคี้ยวมากมาย โจโจเดินออกไปและสุดท้ายเธอก็มาหยุดอยู่ตรงหน้าประตูบานหนึ่งเมื่อเห็นว่าประตูถูกปิดเธอก็เกาศีรษะของตัวเองอย่างว่างเปล่า ทำไมถึงไม่มีคนอยู่เลยล่ะเมื่อกี้นี้เธอเพิ่งจะเห็นพี่จิ้งจอกวิ่งมาทางนี้ไม่ใช่หรือแต่ตอนนี้ทำไมถึงไม่มีใครอยู่เลยล่ะ เธอมีเรื่องอยากจะถามเขาอยู่พอดีเลย หรือว่าเธอจะตาฝาดกันนะ ในขณะที่เธอกำลังเดินกลับไปจู่ๆเธอก็ได้ยินหนึ่งเสียงดังมาจากข้างในหูของโจโจกระดิกและดวงตาของเธอก็สว่างวาบขึ้นมาทันที อยู่ที่นี่เองหรือเนี่ย บอกแล้วไงไม่มีใครที่ฉินชัยชะคนนี้จะหาไม่เจอ เธอเดินเข้าไปผลักประตูออกทันใดนั้นก็มีแสงสว่างวาบขึ้นมาทันที โดยข้างในนั้นมีแสงจากโคมไฟจากนั้นก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นชื่อไม่ทราบรหัสไม่ทราบเริ่มการทดสอบด่านที่หนึ่งได้ ด่านการทดสอบอย่างนั้นหรือนี่มันคืออะไรกันเกมหรือพี่หกชอบเล่นเกมแล้วมักจะพูดถึงการผ่านด่านอยู่บ่อย ฮ่าฮ่า พี่จิ้งจอกกำลังเล่นเกมอยู่ใช่ไหม หลังจากนั้นประตูก็เปิดออกทันที โจโจจึงเดินเข้าไปข้างในด้วยความสงสัย หลังจากที่เธอเข้าไปข้างในแล้วร่างๆหนึ่งก็กระโดดลงมาจากต้นไม้จากนั้นมุมปากของเธอก็กระตุก เย่หลิงเฟิงยังสลบไม่ฟื้นอีกใช่ไหมอยากจะรู้นักว่าถ้าเกิดเรื่องขึ้นกับลูกสาวของเขาเขายังจะสลบอยู่อีกหรือเปล่า ลั่วจินอยากจะแข่งขันใจจะขาดอยู่แล้วแต่ละวันช่างผ่านไปช้าเหลือเกิน เมื่อคิดได้เช่นนั้นเขาก็รีบก้าวเท้าเดินจากไปด้วยสายตาที่เย็นชา โจโจที่อยู่ข้างในนั้นไม่รู้ว่าเขามีแผนการอะไรอยู่เมื่อเห็นภาพภายในห้องทดสอบทันใดนั้นแววตาของเธอก็เป็นประกายขึ้นมาทันที เธอเห็นร่างทองแดงสามตัวยืนอยู่ตรงหน้าและแต่ละตัวก็มีสีหน้าที่โหดเหี้ยมอำมหิตอีกด้วยดูเหมือนว่าจะต่อกรยากด้วยสิ แต่โจโจกลับไม่มีความหวาดกลัวเลยสักนิดกลับกันเธอยังรู้สึกดีใจเสียด้วยซ้ำ ตอนที่เธออยู่ที่วัดก็มีเจ้าพวกนี้อยู่เช่นกันเธอเคยเห็นพวกมันมาก่อน ในตอนนั้นถ้าพวกศิษย์พี่ของเธออยากจะลงจากภูเขาไปบิณฑบาตก็ต้องเอาชนะพวกมันให้ได้เสียก่อนถึงจะลงไปได้และถ้าเอาชนะพวกมันไม่ได้ก็จะต้องได้กินแต่ผักที่หาได้จากบนภูเขาเท่านั้น อาจารย์เจ้าอาวาสเคยบอกว่าขืนปล่อยให้ลงมาจากภูเขาได้ง่ายๆก็คงต้องเสียชื่อเสียงของวัดเป็นแน่ เดิมทีอาจารย์ของเธอก็เคยอยากจะลองใช้มนุษย์ทองแดงดูบ้างแต่ผลปรากฏว่าพอเขาได้ลองทำแล้วกลับกลายเป็นว่าเขาสู้ไม่ได้ดังนั้นเขาจึงให้คนมาทุบมันทิ้งทันที โจโจเองก็รู้สึกเสียดายไม่น้อยเพราะเธออยากจะลองเล่นมันดูสักหน่อย ในตอนนั้นโจโจมีดวงที่อาภัพสุดๆคนที่วัดจึงกลัวว่าเธอเดินเข้าไปเลยป้องกันไม่ให้เธอเข้าไปและด้วยเหตุนี้เธอจึงไม่ได้เล่นกับมันเลยสักครั้ง ไม่คิดเลยว่าวันนี้เธอจะมาเจอมันที่นี่อีกครั้ง โจโจถูมือไปมาอย่างมีความสุขสายตาของเธอเปล่งประกายด้วยความตื่นเต้นเธอมาแล้ว ขณะที่เธอกำลังจะขยับตัวนั่นเองจู่ๆก็ได้ยินเสียงระบบดังขึ้นอีกครั้งขอให้ผู้เข้าร่วมการทดสอบปิดตามิเช่นนั้นจะถือว่าการทดสอบครั้งนี้ล้มเหลว ขณะที่เสียงพูดดังขึ้นนั้นมันก็ชี้ไปด่านข้างที่มีผ้าสีดำวางอยู่ ต้องปิดตาก่อนถึงจะเล่นด่านนี้ได้อย่างนั้นหรือ โจโจกระพริบตาแต่ไม่ได้พูดอะไร จากนั้นเธอก็หยิบผ้าขึ้นมาปิดตาของตัวเองเอาไว้เธอลองมองอย่างระมัดระวังซึ่งมันมองไม่เห็นอะไรเลยแม้แต่แสงก็ยังไม่สามารถทะลุผ่านได้ น่าตื่นเต้นจริงๆเลย จินเป่ารู้สึกได้ถึงความไม่ปกติมันพยายามจะดึงตัวเธอไม่ให้วิ่งเข้าไปแต่ยังไม่ทันจะได้ทำอะไรโจโจก็กระโจนเข้าไปหามนุษย์ทองแดงทันทีและเซ็นเซอร์ก็จับได้ว่ามีคนเข้ามามันก็เริ่มทำงานในทันทีมันเคลื่อนไหวอย่างเป็นธรรมชาติและไม่ได้แย่ไปกว่ามนุษย์จริงๆเลยทีเดียว การจู่โจมของมันดูฉับไวมากและพุ่งเป้าใส่สิ่งมีชีวิตที่เข้ามาในบริเวณของมันโดยตรง แต่โจโจก็ไม่ได้เกรงกลัวเลยสักนิดแขนและขาเจ้าเนื้อของเธอตั้งรับการโจมตีนั้นแต่เพราะมีอุปสรรคทางการมองเห็นเธอจึงถูกตีเข้าที่ขาเธอร้องคำรามออกมาก่อนจะเดินถอยหลังและเริ่มตั้งรับพลางเดินถอยหลังไปเรื่อย ฮ่าฮ่า เธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆโจโจเพ่งสมาธิเธอไม่กล้าที่จะประมาทอีกต่อไปแล้วหูของหนูน้อยขยับไปมา จากนั้นมุมปากของเธอก็ยกขึ้นก่อนจะพุ่งตัวเข้าไปอีกครั้ง ในตอนแรกนั้นเธอยังคงระมัดระวังเป็นอย่างมากเธอต้องการจะป้องกันตัวเท่านั้นหลังจากที่ผ่านไปไม่กี่นาทีเมื่อเธอเริ่มคุ้นชินกับสถานการณ์แล้วเธอจึงไม่ลังเลอีกต่อไปเธอเริ่มโจมตีกลับไปบ้างและเธอก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอีกยิ่งสู้หนูน้อยก็ยิ่งรู้สึกน่าตื่นเต้นและจังหวะของเธอก็ยิ่งเร็วขึ้น แต่สิบนาทีหลังจากนั้นการต่อสู้กับมนุษย์ทองแดงก็ได้มาถึงจุดสิ้นสุด ด่านแรกผ่านด่านคะแนนรางวัลหนึ่งร้อยคะแนน เสียงระบบดังมาอีกครั้ง เมื่อได้ยินเช่นนั้นโจโจก็ปลดผ้าที่ปิดตาออกและแววตาของเธอก็เป็นประกายอีกครั้งมีรางวัลให้ด้วยอย่างนั้นหรือ คะแนนสะสมนี่มันคืออะไรกันนะแล้วมันสามารถเอาไปแลกเป็นของอร่อยๆได้หรือเปล่า เธอเอียงศีรษะพลางครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งช่างมันเถอะเล่นให้เสร็จก่อนแล้วค่อยว่ากันดูเหมือนว่าจะมีอะไรสนุกๆให้เธอเล่นอีกเยอะแยะเลย ร่างเล็กๆยังคงเดินหน้าต่อและไม่พูดอะไรออกมา ขณะนั้นเองเจ้าซิงหัวที่อยู่ในห้องหนังสือก็ดูข้อมูลบนหน้าจอที่กำลังอัปเดตไม่หยุดอยู่ เจ้าซิงหัวเหลือบไปมองแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก นี่เป็นการทดสอบที่เขาสร้างขึ้นและมันก็อัปเดตอยู่ตลอดเวลาซึ่งมันก็แจ้งเตือนอยู่ตลอดทั้งช่วงบ่ายอยู่แล้ว พวกคนหนุ่มพวกนี้แรงดีกันจริงๆดึกดื่นป่านนี้แล้วยังจะเข้ารับการทดสอบกันอยู่อีก ไม่เลวๆควรจะรักษาความกระตือรือร้นแบบนี้เอาไว้ให้ดีเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้เป็นเสาหลักต่อไปได้ เขาพยักหน้าด้วยความพอใจและปล่อยให้ระบบแจ้งเตือนอยู่แบบนั้นก่อนจะเดินออกไป แต่เขาไม่ได้ตระหนักว่านอกจากข้อมูลการทดสอบแล้วข้อมูลส่วนตัวของบุคคลนี้ล้วนเป็นสิ่งแปลกปลอมและสิ่งแปลกปลอมนี้ก็กำลังทำคะแนนอย่างบ้าคลั่งอยู่ ไม่นานนักโจโจก็เล่นไปจนถึงด่านที่สิบนี่เป็นด่านสุดท้ายของการทดสอบแล้ว ไม่คาดคิดเลยว่าเกมนี้จะสนุกและน่าตื่นเต้นขนาดนี้การต่อสู้ในเกมนั้นยอดเยี่ยมมาก แต่ก็ไม่รู้ว่าด่านที่สิบนี้เล่นอย่างไร